สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม3หน่วย ในงวดของวันที่ 30 นะคะ เดือนมกราคม 2569 นะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะท่านใดที่มาติดตามเนาะให้เด่นที่ 4 6 นะคะ 1 เมื่อวานนี้เด่นมาคู่กันแล้วก็มาทั้ง 3 ตัวนะคะ ตัวเด่นวิ่งลูดเน้น 4 นะคะเมื่อวานนี้ก็เม็ดเดียวของเราแตกนะคะพี่ๆส่วนเด่นที่ 6 เนี่ย 6 7 แล้วก็ 6 6 นะคะ ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางเนาะแต่ตัวเจาะไม่มีนะคะ 1 กับ 4 มาคู่กันเข้าไปในรอบปกตินะคะ ออกที่ 814 นะคะ วิ่งรุ่นที่ 4 เน้นไปที่ 4 กับ 1 นะคะ ตัวเด่นเราเข้าไปในเม็ดเดียวของเราแตกนะคะ 3 ตัวเนาะ4 1 แล้วก็เน้นให้นะคะพี่ๆใน 4 คู่เข้าไปที่ 41 นะคะพี่ๆแล้วก็วิ่งรุ่นที่ 4 มาเข้าอีกรอบนะคะ VIP 704 นะคะพี่ๆ04 น้องแอดก็เน้นให้นะคะ เน้นเข้า 4 คู่นะคะ เมื่อวานนี้ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ มาในตัวเน้นนะคะ ให้ไป 4 คู่เข้าไปที่ตัวเน้น 41 กับ 40 แล้วก็วิ่งรุ่นที่ 4 มา 2 รอบนะคะพี่ๆก็ยังไงเดี๋ยวมาตามต่อนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆเหมือนเมื่อวานนะคะพี่ๆแต่ก็ย้ำเช่นเคยนะคะ ว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะพี่ๆชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามเด่นที่ 6 นะคะ วันนี้เด่นที่ 6 กับ 0 แล้วก็ 1 นะคะ วิ่งรูดที่ 6 เน้นไปที่ 60 61 60 61 6 4 0 1 นะคะ กันไปที่ 7 6 แล้วก็ 9 9 8 นะคะ 3 ตัว 160 วันนี้ขอให้มานะคะพี่ๆขอให้มาเด้งๆนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ